บ่แม่นว่า <laughs> แล้วก็เอิ้นเจ้าของวัดให้เลย <laughs> ค่ะ เฮากะอีมีการรณรงค์ทุกวันศุกร์เนาะ เฮากะอย่าลืมวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของเฮา ในกิจกรรมการรณรงค์สวมผ้าฝ้ายใส่ผ้าซิ่น เว้าภาษาถิ่นภาษาเลยค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ กราบนิมนต์พระคุณเจ้านะคะ แล้วก็ผู้เข้าร่วมกิจกรรมนะคะ ทุกรูปทุกท่านเข้ามาพร้อมกันที่ห้องประชุม เพื่อที่เราจะได้ดำเนินกิจกรรมในช่วงภาคบ่ายต่อไปนะคะ เราก็จะได้มาชมความสามารถของเยาวชนของเด็กๆ ที่จะมาแสดงความสามารถการสวดมนต์สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรภัญญะ จากโรงเรียนศรีสงครามวิทยาใช่ไหมคะ ศรีสงครามไหมลูก นี่ศิษย์พี่ <laughs> พี่ก็จบศรีสงครามวิทยา เดี๋ยวขออนุญาตรอสักครู่นะคะ รอที่ประชุมสักครู่เพื่อที่จะให้ท่านทั้งหลายได้มารับชมความสามารถของเด็กๆ ค่ะ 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 ตอนนี้ก็ได้เวลาอันเหมาะสมแล้วนะคะ เฮาก็ได้มาชมความสามารถของเยาวชนของเฮา ซึ่งเป็นตัวแทนจาก ศพอ. วัดศรีอุดมวงศ์นะคะ น้องๆ อี้ได้มาสวดมนต์สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรภัญญะ ให้น้องๆ มาเตรียมตัวได้เลยค่ะ ขอรับชมรับฟังความสามารถของเด็กๆ เยาวชนได้เลยค่ะ
อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ ธัมมัง นะมัสสา มิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ สังฆัง นะมามิ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อะนุตตะโร ปุริสะทัมมะสารถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวา ติ องค์ใดพระสัมพุทธ สุวิสุทธสันดาน ตัดมูลกะเลสมาร บ่มีหม่นมีหมองมัว หนึ่งในพระทัยท่าน ก็เบิกบานคือดอกบัว ราคีบ่ผันผลัว สุวคนธกำจร องค์ใดประกอบด้วยพระกรุณาดังสาคร โปรดหมู่ประชากร มาระโอคกันดาร ชี้ทางบรรเทาทุกข์ และชี้สูงเกษมสาร ชี้ทางพระนฤพาน อันพ้นโศกวิโยคภัย พร้อมเบญจพิทจักรสุจรัสวิมลใส เห็นเหตุที่ไกลไกล ก็เจนจงประจักษ์จริง กำจัดน้ำใจหยาบ สันดานบาปแห่งชายหญิง สัตว์โลกได้พึ่งพิง ยาภาพนั้นนิรันดร
บาละโอคกันดารหามึง
สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจตังเวทิตาโพวิญญูหีติ ธรรมะคือคุณากร ส่วนชอบสาธร ดุจดวงประทีปชัชวาล แห่งองค์พระศาสดาจารย์ ส่องสัตว์สันดาน สว่างกระจ่างใจมน ธรรมใดนับโดยมรรคผล เป็นแปดพึงยน และเก้ากับทั้งนฤพาน สมญาโลกอุดรพิสดาร อันลึกโอฬาร พิสุทธิ์พิเศษสุขใส อีกธรรมต้นทางคันไล นามขนานคานไข ปฏิบัติปริยัติเป็นสอง คือทางดำเนินดุจคลอง ให้ล่วงรู้ปอง ยังโลกอุดรโดยตรง ข้าขอโอนอ่อนอุตมง นบธรรมจำนง ด้วยจิตและกายวาจา สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสบุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ สงฆ์ใดสาวกศาสดา รับปฏิบัติมา แต่องค์สมเด็จพระควัน เห็นแจ้งจตุสัจเสกบัน รู้ทางที่อัน ระงับและดับทุกภัย โดยเสด็จพระผู้ตรัสไตร ปัญญาผ่องใส สะอาดและปราดมัวมอง เหินห่างทางข้าศึกปอง บ่มีลำพอง ด้วยกายและวาจาใจ เป็นเนื้อนาบุญอันไพศาลแด่โลกัย และเกิดพิบูลพูนพ้น สมยาเอารสทศพล มีคุณอนนท์ อเนกจะนับเหลือตา ข้าขอนบหมู่พระสลา พกทรงคุณานุคุณประดุจรำพัน ด้วยเดชบุญข้าอภิวัน พระไตรรัตน์อัน อุดมดิเรกนิรัตใส จงช่วยขจัดโพยภัย อันตรายใดๆ จงดับและกลับเสื่อมสูญ พาหุง สหัสสมาภินิมมิตสาวุทันตัง คีเมขลัง อุทิตโพรสเสนามารัง ทานาทิธรรมวิชินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยสิทธินิจจัง ปางเมื่อพระองค์ประรามพุทธ พระวิสุทธศาสดา ตรัสรู้อนุตตรสัมมา ทินโพธิบัลลังก์ ขุนมาสหัส สภาหุภา หุวิชาวิชิตขัง ขีคีริเม ขลาปะทัง ข้าชะเฮียมพระเฮิมหาน แสงเสกสาราวุธประดิน การคินจรราน รุมพล พหล พยุหปาน พระสมุทรทนองมา หวังเพื่อผจญวรมุนิน พระสุชินราชา พระปราพหล พยุหมา พระมาเลืองมาลายสูน ด้วยเดชะองค์พระทศพล สุวิมลไพ บูรณ์ ธานาธิธรรมวิธิกุล ชนะน้อมมโนตาม ด้วยเดชะสันจวจนะ และนามามิองค์สาม ขอจงนิกรพระสยาม ชยสิทธิทุกวัน ถึงแม้จะมีอริวิเศษ พระเดชะเทียมมาร ขอไทยผจญ พิชิตพาน อาริแมนมุนินทร
ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะ ความสามารถของเด็กๆของเรา ขอเสียงปรบมือดังๆ ให้เด็กๆ เยาวชนของเราด้วยค่ะ จากสพอศรีอุดมวงศ์นะคะ ความสามารถของเด็กๆ ในการสวด มนต์หมู่ทำนองสรภัญญะนะคะค่ะต่อไปนะคะเราจะได้ชมความสามารถของ เยาวชน <laughs> กลุ่ม แม่เยาวชน <laughs> จะบอกว่าเยาวชนก็หันไปสะดุดตาความงาม <laughs> ค่ะจากบ้านลาดนะคะมาขับร้องสรภัญญะทำนองอีสานนะคะ อีสานบ้านจากบ้านลาดเนาะค่ะมีแต่ผู้งามๆ